สนุกเนาะสนุกมากเลยอ่ะน่ารักเลยอ่ะ
โอ้โหนี่คือเป็นหนัง comedy โรแมนติกแห่งปีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
มันสนุกแล้วมันฮากว่าที่คิดนะครับ
สนุกมาก
นี่เป็นไงเมื่อกี้หัวเราะจนฟันหลุดเลยฟันน้ำนมหลุดเลย
ยังคิดอยู่ตอนที่ดูเลยครับว่าหนังอะไรอ่ะกำลังตื่นเต้นกำลังแบบซีเรียสจริงจังแต่ก็ยังไม่วายที่จะฮาครับชอบมาก
จริงๆเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้ก็คือทีมนักพากย์เลยนะคะเพราะว่าพากย์แบบขำขำจนไม่รู้จะขำยังไงแล้ว
เมื่อกี้นี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
โอ้โหโจจงซอกโอ้โหคือทำอะไรได้แบบว่าไม่คาดคิดว่าเขาจะเล่นบทนี้ได้แบบขนาดนี้อ่ะ
เขาสอดแทรกอะไรที่เกี่ยวกับการบินมาแล้วก็เหมือนจริงทุกอย่างเหมือน
คำพูดในด้านการบินเนี่ยขนาดแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยมันก็เป็นคำพูดจริงๆที่เขาพูดแบบนั้นจริงๆ
มีทั้งความ part ดราม่ามาผสมด้วยยิ่งแบบว่าเรานี่อินอย่างมากเลยครับ
เนี่ยแหละครับสมแล้วที่ได้อันดับหนึ่ง box office เกาหลีนะครับคือมันยอดเยี่ยมทุกองค์ประกอบเลย
แนะนำเลยเชิญชวนอย่างแรงเลยครับอย่างแรงเลยเรื่องนี้
เป็นความบันเทิงที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูจะชอบแน่นอนค่ะ
ต้าวนักบิน
จิ้นกันไหมจ๊ะ
ถ่ายแล้วในโรงภาพยนตร์
ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่องานการบิน ต้าวนักบินจิ้นกันไหมจ๊ะ